สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสติรัตน์ พดุงพงศ์ รับหน้าที่ในการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า นายจำเริญอินยา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ได้มอบหมายให้นางสาวปานีมานาบัง เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมรับฟังการประชุมชี้แจงแนวทางการรณรงค์ Safe Life ก้าวไปกับกองความปลอดภัยแรงงาน โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ผ่านระบบออนไลน์ พร้อมทั้งได้ลงพื้นที่ตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองห้าหกห้า ในพื้นที่อำเภอวังสมบูรณ์ จำนวน สอง แห่ง นอกจากนี้วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้มอบหมายให้นางสาวหทัยทรงพัก นักวิชาการแรงงาน และนางสาวสติรัตน์พดุงพงศ์ นักวิชาการแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการตามนโยบาย ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และสังเกตการณ์การตรวจหาสารเสพติด ของลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ ในพื้นที่อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา นายจำเริญอินยา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว พร้อมคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัย ที่ได้ลงพื้นที่ตรวจประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองห้าหกห้า จังหวัดสระแก้ว ในพื้นที่อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว จำนวน สอง แห่ง สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook YouTube และ TikTok สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ